สวัสดีครับ สวัสดี รอบเย็นๆนะครับ เจอกัน4 โมงเย็นนะครับ อยู่กับช่องปุ้ยโดนเกษตรนะครับ วันนี้มาฉีด ฮอร์โมนนะครับบำรุงข้าวแล้วก็บวกแมลงนะครับ ฉีด ปรับสภาพอากาศหน่อยนะครับ เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนนะครับ ตอนนี้อากาศเริ่มร้อนนะครับข่าวว่าจะมีฝนนะครับ ต้องมาฉีด ปรับสภาพไว้ก่อน ฉีดซิงค์ไว้ก่อนนะครับ ก็ บวกฮอร์โมนด้วยนะครับ แล้วก็บวก ไล่แมลงด้วยนะครับ นี่ ตัวนี้เป็นซิงค์นะฮะ ซิงค์ ไม่ได้โฆษณานะครับ อันนี้เป็นธาตุอาหารธาตุรองนะครับ ช่วยให้ข้าว เจริญเติบโตนะครับ แล้วก็ บวกยาฆ่าแมลงไปด้วยนะฮะ อันนี้ ใส่500พอแล้วบิว เหลือไปครึ่งนึง เพราะว่าอันนี้เป็นสาร EC นะครับ สาร EC นะครับ เป็นยาตระกูลเดียวกับอะโมเล่นะครับ ตัวนี้น้ำใสโดนน้ำจะเป็นสีขาวนะครับ เป็นยาฆ่าแมลง แล้วก็ใส่ตามคำนวณตามถัง200 ลิตรนะครับ แปลงนี้10 ไร่นะครับ10 ไร่ ก็จะใช้น้ำอยู่ที่ประมาณ2 ถัง 2 ถังนิดๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ นะแล้ว ฉลากข้างหลังมันนะครับ เราก็จะผสมตามน้ำ200 ลิตรเลยใส่ยานะครับ ยามันจะเข้มมากนะครับ น้ำผมใช้อยู่ที่ประมาณ60 ลิตรนะครับเพื่อเก็บขอบ ด้วยนะฮะกัปตันบิวผสมยาเรียบร้อยนะ เดี๋ยว กัปตันบิว ใช้ไม้กวนยาก่อนนะครับ เป็นลูกค้าประจำนะครับของ เราเองนะครับ บาแวงนะครับ นี่ ทำรอบที่3แล้วนะครับแปลงนี้เป็นข้าวนะครับ ข้าวก็จะมีอยู่เหลืออยู่ประมาณแค่2เจ้านี้นะครับ ที่เหลือจะเป็นข้าวโพด เกือบทั้งหมดนะครับ มีถั่วอยู่ ข้างนอกก็มีอยู่ประมาณ1เจ้า2เจ้านะครับ เดี๋ยวดูขั้นตอนนะครับ นี่ให้กัปตันบิวโซโล่เลยนะครับ ทำการประกอบ โดรนนะครับ กางแขนก่อนกางใบพัดนะครับ นะ หลักสำคัญของผมเลยนะครับ ถ้าไม่ให้ลืม ว่าล็อกแขนนะครับ ก็คือ อย่าเพิ่งกางใบก่อนนะครับ ให้ล็อกแขนก่อนกางใบนะครับ จะได้ไม่ลืมนะครับ ลืมล็อกแขน ถ้าไปกางใบก่อนอย่างเงี้ย บางทีเราอาจจะหลงลืมได้นะครับ นะ ไม่งั้นแล้วอันตรายนะครับ ถ้าแขนไม่ ได้ล็อกนะครับ ตอนนี้เป็นแขนเกลียวนะครับ แขนเกลียวเราก็ต้องขันให้แน่นนะครับ แน่นดีกว่าหลวมนะครับ ถ้าคลายขึ้นมาแล้วยุ่งเลย แล้วค่อยกางใบเท่านั้นแหละ นี่ ร้อยนะครับ เสร็จแล้วก็เอารีโมทมา รีโมทมาหาแผนที่นะครับ ดึงแผนนะครับ เดี๋ยวใส่แบตให้กัปตันก่อน เปิดรีโมทก่อนนะครับเปิดรีโมทก่อนใส่แบตทุกครั้งนะครับ นี่นะฮะนี่มันติดไฟซิ่งแล้วนะฮะเดี๋ยวจะรีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับ ติดไฟซิ่ง บางทีลูกค้านะครับ เขาอยากฉีด ตอนหัวค่ำนะครับ ฉีดหนอนอย่างเงี้ย หนอนมันขึ้นมากินตอนแบบ ใกล้ๆค่ำนะครับก็ เราก็ต้องเราเป็น คนบริการนะครับเราก็ต้องทำตามลูกค้าแหละนะครับ อาชีพรับจ้างนะครับก็ต้องบริการ ให้เขาได้ประทับใจนะครับอ่ะ นี่นะครับขั้วแบต นะครับ ก็ เสียบ ฝั่งไหนก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยว รีโมทเสร็จแล้วติดเรียบร้อยเดี๋ยวผมเสียบแบตแป๊บนึงนะครับ เสียบแบตเรียบร้อยครับมาดูกัปตันบิว เปิดไฟฟ้ายัง ไฟฟ้าบิวเปิดยัง เชื่อมต่อ Wi-Fi กับรีโมทนะครับเพื่อค้นหาแผนที่นะครับ ค้นหาแผนเดิมนะครับ บ่าวแวง <laughs> พี่บ่าวนะครับนนให้นะ กำลังทำอะไรไม่รู้นะ กำลังขุด อ๋อระบายน้ำ แกสูบน้ำไว้นะครับ โอเคปิดรอบก่อนนะครับ พอดึงแผนที่มานะครับก็เข้าไปที่การแบ่งสัดส่วนครับเห็นไหม นั่นแหละแล้วก็กดรูปวัดไกลนะครับมันจะเริ่มแผนใหม่แล้วกดดำเนินครับ ความสูง แล้วให้รีโมทมัน รันปุ๊บนะครับ ความสูงเอาที่ประมาณ 1.8 นะครับข้าวมันไม่สูงมาก เห็นไหม 1.8 นะครับ โอเค ครับเปิดยาอยู่ที่ 39% มันจะลง5ลิตรพอดีนะครับ5ลิตรพอดีต่อไร่นะครับอ่ะเคลียร์ IMU ครับ เคลียร์ IMU ก็คือ reset ค่ามอเตอร์ใหม่นะครับเพราะว่าเราย้ายพื้นที่มานะครับ เวลา โดรนมันเอียงมันอะไรเนี้ยมันขึ้นเอียงขึ้นอะไรเนี่ยเราต้อง กด reset ค่า IMU นะครับเพื่อให้โดรนมัน ขึ้นตรงนะครับ ก็จะเติมอยู่ที่10ลิตรนะครับ10 10 12นะครับประมาณนี้ เดี๋ยวจะให้กัปตันบิวบิน เก็บขอบก่อนนะครับ เพื่อดูระยะแผนที่ว่าเคลื่อนไหมนะครับ เก็บขอบไปเลย โอเค เช็คปั๊มก่อน เช็คดูยาออกไหมนะครับ ยาออกโอเค เอาละไป เก็บขอบไปเลยนะครับ ละอองสวยๆนะครับ ครับเจ้าหัวทองเหลืองนะครับ มีเสาไฟเล็กน้อย ไม่ต้องกลัวละอองไม่ถึงนะครับ ถึงกันแน่นอน นั่นแหละ ไปดันเก็บขอบไปเลย มีฮอร์โมนแล้วก็ซิงค์นะฮะ แล้วก็ ฆ่าแมลง ดูจากสังเกตข้าวนะครับ ผมว่าตรงนี้มัน ตรงนี้ข้าวเป็นโรคนะครับเนี่ย เริ่มจะเป็นขอบใบแห้งละ นะครับตรงนี้ เป็นขอบใบแห้งนะครับ ดูจากขอบใบนะครับ จะเป็นใบแห้งๆตรงนี้นะฮะ ขอบไม่แห้งนะครับ อันนี้เราต้อง ไปดูยาอีกตัวนึงมาใส่นะครับเดี๋ยวเอารอบหน้าก่อนนะครับ มันยังไม่เป็นเยอะนะครับ แต่ก็เริ่มเป็นแล้วแหละเนี่ยเพราะว่าหนึ่งเลย แมลงเต่าทองเริ่มลงนะครับเพียบเลย นะ แมลงเต่าทองนะครับ ตัวการสำคัญนะครับเต่าทองหน้านี้เพราะว่ามันเป็นอะไรหน้าหนาวเนี่ยมันเป็น เขาเรียกว่าหน้าของแมลงเลยนะครับ เพลี้ยมั่ง นะฮะแมงผีเสื้ออย่างเงี้ยฮะหนอน เต่าทองนะครับทำข้าว ต้องอาศัยการฉีดยาบ่อยๆนะครับฉีดยาบำรุงแล้วก็กันแมลงบ่อยๆนะครับ ตอนนี้โดนอยู่สุดนู่นนะครับกำลัง หันหัวเลี้ยวกลับมานะครับเก็บขอบมาเรื่อยๆนะฮะ มาละ หมดพอดี <laughs> อ้าว โอเค เติมยาเป็นแบต เคลื่อนไหม เคลื่อนไหม
ดี
ไม่เคลื่อนใช่ไหมเราเปิดแผนที่ให้ เพื่อนๆดู มือมัน อยู่ในแผ่นอยู่นะครับ ไม่เคลื่อนโอเค เติมน้ำ <coughs> แตกบิงแล้ว
เนี่ย หาได้บินซะนะ
มันเป็นแมงเต่าทองลงเนี่ย
บินไงบ่ได้เยอะเลย
วันนี้ผมจะใส่ ทีนี้เข้างานปุ๊บ เมื่อกี้นี้ใส่ไปประมาณ10 ลิตรถึง11 ลิตรนะครับ แต่ผมจะให้มันไปกลับ2เที่ยวนะครับมันจะแปลงนี้มันจะอยู่ที่ประมาณ13 ลิตรนะครับ
โอเคครับครับ
มีขีดอยู่นะครับ โอเค ไป
ทัศนคติ ปลดล็อกเรียบร้อยแล้วโปรดตรวจสอบว่ามีการระบายอากาศในท่อหรือไม่
ไล่อากาศไปด้วยนะครับ โอเค เข้าแผนครับ แบตชาร์จมาใหม่ๆนะครับ ชาร์จแล้วเริ่มมันจะเห็นไหม ยังอยู่ที่45อยู่เลยเห็นปะ นี่ก็ปล่อยเขานะครับเล็งหัวให้ตรงเท่านั้นเองแผนที่ไม่เคลื่อนโอเคนะครับ ทำงานต่อ คำนวณยาไปกลับนะครับระยะนี้เราลองใส่ไปก่อนเที่ยวนึงนะครับไปแล้วมันหมดตรงไหนนะครับทีนี้เราก็ เที่ยวต่อไปเราจะรู้เลยนะครับรอบต่อไปคือว่า เราใส่ยายังไงนะครับให้มันได้พื้นที่แล้วก็ไม่เปลืองแบตเรานะครับไม่หนักจนเกินนะครับให้มันหมดใกล้ๆเรานี่แหละนะครับ เราจะไม่บินแบกยาหนักๆไปที่ไกลๆสมมติหมดปลายนู้นนะครับเราต้องแบก ไปไกล ทีนี้เราต้องมาคำนวณน้ำให้ดีนะครับเหมือนที่ผมบอกใส่ตรงยังไงก็ได้ให้มันหมดใกล้ๆเราครับ สมมติถ้าเข้าไปกับ8 ลิตรก็ใส่8 ลิตรก็ได้เติมบ่อยๆเอานะครับแบตเราจะได้ save พลังงานด้วยนะครับ ใส่ทีละ8 ลิตรก็ดีนะครับ มันตอนขึ้นมันก็จะไม่กระชากแบตเยอะนะครับ8 ลิตรไปกลับพอดีรวม2เที่ยวมันก็เป็น16 ลิตรแล้วนะครับแล้วก็บินได้2เที่ยวแล้วก็แบตเราก็มันจะไม่กินเยอะด้วยนะครับ ถ้าเราใส่16 ลิตรไปทีเดียวเนี้ยปุ๊บตอนกระชากขึ้นนะครับแล้ว เราย้ายไปเข้าแปลงเนี้ยโหมันจะดึงแบตมากนะครับถ้าเป็นแบต 6S นะครับถ้าใครมีแบตลูกใหญ่ๆก็โอเคดีไปนะครับ ของผมเป็น 6S 2 ลูกประกบกันก็เทียบกับเป็น12 เซลล์แหละนะครับแต่มันมี2ลูกประกบกันนะครับ บินนิ่งๆนะฮะลมนิ่งมากกว่านี้ ข่าวว่าจะมีฝนจะมีหรือเปล่าก็ลองมาลุ้นกันดูนะครับ อีกวันสองวัน ตอนนี้มันอยู่ไกลมาก ข้าวพันธุ์นี้เป็นไอ้ข้าวกข79นะครับอายุหนักหน่อยนะครับ น่าจะทำไว้เป็นพันนะครับ พื้นที่ประมาณ10 ไร่นะฮะ ไปนู่นละ นะ พวกผีเสื้อตัวขาวเห็นไหมขาวๆเต็มเลย นะครับมันโดนยาปุ๊บ บางทีมันโดนลมอะฮะ มันจะตกลง ติดพื้นเลย แต่สังเกตดูนะฮะนี่ ตัวเนี้ยฮะ มันชอบกินเนี่ยเป็นเต่าทองนะฮะมันชอบ กินน้ำเลี้ยง มันกินน้ำเลี้ยงจากใบครับมันทำให้เป็นใบขาวเนี่ยดูดิเต็มเพียบเลย เพียบเลยครับตรงนู้น เดี๋ยวฉีดยาเสร็จ ต้อง ใส่ปุ๋ยนะฮะใส่ปุ๋ยแล้วก็ต้องฉีดยาอีกนะครับต้องฉีดยาบ่อยๆหน่อย ครับเพราะว่าแมลงมันเป็นตามรอบมันถ้าเราไม่คุมไข่ก็เหมือนเดิมมาอีกนะครับ เนี่ยเมื่อกี้นี้ไปหนึ่งรอบไปกลับนะครับที่กำลังถอย หารอบที่สองนะครับดูว่ายามันจะพอดีไหมนะครับ ขาดก็ไม่ขาดเยอะนะครับเพราะว่าผมเคยบินกันละ14 ลิตรนะครับแบต 6S ถ้าเป็นลำใหม่ๆการมอเตอร์ยังดีอยู่นะครับก็แบตยังดีอยู่อย่างเงี้ยบินได้สบายนะครับหนึ่งเที่ยวนะครับ ใส่แค่นั้นพอนะครับ อย่าไปแบกหนักจนเกินนะครับใส่16 17ใส่เต็มพิกัดก็ไม่ไหวนะครับ แบตเราจะไปซะก่อน นี่นะฮะ ละอองก็พุ่งลงสวยๆนะฮะ เห็นไหมหมดพอดี ไปกลับหมดพอดีนะฮะ ก็ มาเติม ยาครับ ครับ โอเคประมาณนี้ครับเพื่อนๆนะ ก็เป็นแนวทางสำหรับนักบินใหม่นะครับในการเติมยาแล้วก็ ขั้นตอนต่างๆนะครับ เดี๋ยวทำงานกันต่อครับเดี๋ยวจะข้ามก่อนมีอีกแปลงนึงนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะเพื่อนๆไปแล้วครับสวัสดีครับ